Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกันกับนิยาย เรื่องนี้กันเลยครับผมการปะทะกันของคนตีสองหน้านะครับผมเป็นนิยายที่แปลมาจากจีนเนาะผู้แต่งคือซีเหอชิงหลิงนะครับแล้วก็แปลไทยโดยเชาเหลียนนะครับผมอันนี้ก็เป็นชื่อคนแปลเนาะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะซื้อเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะซึ่งเรื่องนี้นะครับเพิ่งจะมีเล่มแรกนั่นเองสำหรับรีวิววันนี้เราจะมีของเล่มแรกเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านตัวเต็มจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีแปลทิ้งไว้ในนิยายเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยน่าจะถูกลิขสิทธิ์นะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าตอนได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็จะมีตอนพิเศษอีกเพียบเลยซึ่งอยู่ใน ReadAWrite นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับมันจะติดเหรียญเอาไว้ก็ลองไปหาอ่านกันยาวๆได้นะครับผมแต่ว่าเล่มแรกเนี้ยจะจบที่ตอนที่ห้าสิบนะครับผมซึ่งนิยายค่อนข้างหนาเลยทีเดียวเชียวเกือบห้าร้อยหน้าอันนี้เป็นเนื้อเรื่องแบบเน้นๆนะครับไม่มีตอนพิเศษแต่ว่าเรื่องนี้จะมีความน่ารักอยู่ตรงที่ทุกๆท้ายบทนะครับมันจะมีเขียนว่าผู้เขียนมีเรื่องจะบอกเป็นบทแทรกครับแล้วก็จะเป็นบทสนทนาเล็กๆของตัวพระเอกนายเอกหรืออาจจะเป็นคนอื่นที่เป็น story ที่เกี่ยวกับในเนื้อเรื่องของบทนั้นซึ่งน่ารักมากนะครับไปลองหาอ่านกันมีทุกบทเลยอันนี้ก็นั่งอ่านเวลาอ่านอ่านจบไปแล้วก็มาอ่านบทแทรกก็จะมีความยิ้มมุมปากเล็กๆเรื่องนี้จะเป็นแนวอันนี้ก็จะไม่สบายๆคลายเครียดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นอันนี้สำหรับเล่มแรกนะมันจะมีความเป็นสืบสวนสอบสวนละกันใช้คำว่าสืบสวนสอบสวนละกันเป็นนิยายแนวสืบสวนสอบสวนนะครับสนุกมากแล้วก็พระเอกกับนายเอกกว่าเขาจะตกหลุมรักกันของเรื่องนี้นี้ ตอนนี้คือยังไม่ได้เป็นแฟนกันจบเล่มแรกนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับเขาแค่ยังมีความแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันอยู่เฉยๆซึ่งตอนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันน่ารักมากนะครับอยู่ตอนท้ายๆคือแบบดีอ่ะแล้วก็อันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับอาจจะออกเสียงชื่อของพระเอกนายเอกผิดไปขอแอบอ่านทีหนึ่งทีนะครับคือเราจะเปิดเรื่องกันมาที่นายเอกนะครับนายเอกชื่อชีหวีนะครับแล้วก็พระเอกจะชื่อฟูเหยียนเสิงนะครับผมซึ่งชีหวีก็จะเป็นนักศึกษาที่กำลังจะเข้าปีหนึ่งที่มหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับก็เป็นมหาลัยดังเนาะก็ตอนนี้กลับมาที่ประเทศจีนเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะมีทั้งที่จีนแล้วก็มีทั้งที่อเมริกานะครับก็แบ่งๆกันไปตอนนี้อยู่ที่จีนคือเขาก็จะปีความปูเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับเป็นแบบบทนำแบบยาวๆมีหลายบทอยู่นะครับเป็นการเปิดว่าชีอีกับฟู่เหยียนเซินมาเจอกันได้ยังไงทีนี้ก็คือเขาจะเปิดเรื่องมาว่าชีอีเป็นนักศึกษากำลังจะเข้าปีหนึ่งนั่นแหละครับแล้วก็มีฝาแฝดชื่อชีเฝิง ซึ่งอยู่ที่จีนนะครับชีอีกับชีเฟิงแยกกันอยู่เป็นฝาแฝดกันเป็นฝาแฝดที่หน้าเหมือนกันมากคือพ่อกับแม่ของสองคนเนี้ยครับเขาเลิกกันก็ชีเฟิงอยู่กับแม่แล้วก็ชีอีไปอยู่กับพ่อที่อเมริกาแต่ว่าทั้งสองคนก็ยังติดต่อกันอยู่นะทีนี้ชีเฟิงก็จะมีความไม่ค่อยชอบพ่อตัวเองเท่าไหร่เพราะว่าเออเหมือนแบบไม่พอใจพ่อบอกพ่อเป็นคนที่ทำให้พ่อกับแม่ต้องหย่ากันแล้วทีเนี้ยที่ชีอีกลับมาครั้งเนี้ยครับที่กลับมาที่จีนก็เพื่อที่จะมาดูเพราะว่าชีเฟิงมีแฟนแล้วเป็นผู้ชายนะครับที่แปลกมาเพราะปกติชีเฟิงคบผู้หญิงมาตลอดไงชีอีก็เลยอยากรู้ว่าอ่ะคนที่คบด้วยคนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคือจริงๆแล้วเวลาชีเฟิงมีแฟนนะครับชีอีก็จะมาเช็คว่าผู้หญิงเขาเข้าหาเพราะว่าอยากได้เงินหรือว่าชอบที่ตัวชีเฟิงจริงๆชีอีก็จะมาคอยทำเป็นแบบจีบคนนี้ด้วยนะซึ่งผู้หญิงทุกคนก็จะเล่นกับชีอีด้วยตลอดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละคือแฟนของชีเฟิงคนนี้เขาไม่เล่นกับชีอีด้วยแถมแยกออกด้วยนะว่าชีอีกับชีเฟิงไม่ใช่คนคนเดียวกันนะชีอีก็เลยไปนั่งอยู่ที่ผับครับเสร็จแล้วก็นั่งกินเหล้าอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับผมที่สนิทกันแล้วพระเอกก็เข้ามาคุยด้วยผู้หญิงเฉิงเห็นชีอีในผับแล้วก็รู้สึกถูกใจอ่ะก็เลยเดินเข้ามาแบบขอเบอร์หน่อยนะครับแล้วก็โดนคือเหมือนแบบชีอีก็ไม่ได้อ่อยหรอกชีอีก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็จูบผมหน่อยสิคือในใจมีความ curious ว่าเฮ้ยจูบกับผู้ชายมันจะเป็นยังไงนะก็คิดว่าผู้เหยียนเฉิงอ่ะคงไม่กล้าหรอก ปรากฏว่าพระเอกของเรากล้าครับแล้วก็จูบกับนายเอกตรงนั้นไปเลยชีอีก็ตกใจไม่คิดว่าแบบเฮ้ยฟู่เหยียนเฉิงจะกล้าจูบตัวเองแต่ทีเนี้ยจูบเสร็จแล้วอ่ะก็คือชีอีบอกว่าถ้าเกิดว่าจูบชีอีอ่ะจะให้เบอร์ใช่ไหมแต่ชีอีก็คือไม่อยากจะให้เบอร์กับฟู่เหยียนเฉิงไงก็เลยให้เบอร์ของชีเฟิงไปครับเราก็บอกว่าตัวเองอ่ะชื่อชีเฟิงด้วยแล้วก็แยกย้ายกันไปนะพระเอกของเราก็ติดต่อไปเบอร์นั้นแหละแล้วปรากฏว่าชีเฟิงก็ได้รับข้อความเข้ามาใช่ไหมซึ่งชีอีก็เดินทางกลับประเทศไปแล้วครับ ทีเนี้ยฟู่เหยียนเฉิงที่คุยกับชีเฟิงชีเฟิงก็เลยบอกว่าไม่ใช่นู่นนี่นั่นตอนแรกอะชีเฟิงบล็อกไปเลยครับเพราะว่าไม่รู้จักว่าฟู่เหยียนเฉิงนี่คือใครแต่ว่าก็บังเอิญฟู่เหยียนเฉิงไปเจอชีอีอยู่กับแฟนก็เลยตรงเข้าไปหาแล้วก็ทักเลยว่าถ้ามีแฟนอยู่แล้วจะมาจูบผมทำไมนู่นนี่นั่นสรุปแฟนของชีเฟิงก็เลยถามว่าเจอกันวันไหนอะไรยังไงสรุปชีเฟิงวันนั้นน่ะอยู่กับแฟนของตัวเองครับแน่ๆเพราะว่าไปทำงานมีเพื่อนอยู่ด้วยตั้งหลายคนนี่คือเปิดปฏิทินดูเลยนะชีเฟิงก็เลยบอกว่าคุณน่ะน่าไปเจอชีอีนะเป็นพี่ชายฝาแฝดของตัวเองชีเฟิงก็ด้วยความแบบหมั่นไส้พี่ตัวเองครับชอบสร้างเรื่องให้เราก็เลยให้เบอร์ของชีอีกับฟู่เหยียนเฉิงไป <laughs> แต่ว่าฟู่เหยียนเฉิงไม่ได้ทักไปแล้วนะแต่ว่าฟู่เหยียนเฉิงอ่ะก็ไปทำการค้นข้อมูลว่าเป็นลูกของประธานบริษัทนู่นนี่นั่นนะแถมบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับมีธุรกิจแบบหลายร้อยพันล้านแต่ว่าเหมือนบริษัทจะมีปัญหาด้านการเงินนู่นนี่นั่นก็สืบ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 มาเพราะว่าคราวนี้ในเมื่อโดนวางแผนใส่ก่อนพระเอกของเราก็เลยจะวางแผนให้ชีอีติดต่อกลับมาหาตัวเองบ้างนะครับผมทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็อันนี้คือจบบทนำนะครับเป็นการเกริ่นนำว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะเข้าองค์ที่หนึ่งซึ่ง เล่มหนึ่งนี้จบองค์ที่ยังไม่จบองค์ที่หนึ่งนะครับเพราะมันไม่ได้เขียนว่าขึ้นองค์ที่สองอันนี้ไม่แน่ใจนะไปลองหาดูกันนะครับผมแต่เล่มนี้เล่มนี้นะอ่ะมันก็จะเข้าองค์ที่หนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการปูเรื่องว่าฟู่เหยียนเฉินก็คือมีกลุ่มก้อนของคนที่เคยเป็นกลุ่มโตวาทีที่มีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์เกี่ยวกับพวกเนี่ยแหละครับการดูบัญชีนู่นนี่นั่นฟู่เหยียนเฉินก็คือทักไปหาเพื่อนๆในกลุ่มว่าช่วยสืบหาข้อมูลของคนนี้คนนี้คนนี้ให้หน่อยก็คือของชีอีนั่นแหละแล้วก็เพื่อนก็ได้ข้อมูลมาแบบเพียบเลยครับเขาก็บอกว่าบริษัทลูกของบริษัทของชีอีอาจจะมีปัญหานะถ้าเกิดว่าฟู่เหยียนเฉินจะอยากจะไปลองตรวจสอบก็ไปตรวจสอบดูแต่ว่าฟู่เหยียนเฉินก็นิ่งไว้นะครับแต่ว่าทำการเหมือนแบบสืบคนว่าเพื่อนสนิทที่เจอกันที่ร้านเหล้าวันนั้นนะเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็คือได้เคยรู้จักกันนะครับก็เลยแบบว่ารู้ว่าบริษัทนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็เลยให้เพื่อนสนิทของชีอีคนนี้ครับผมไปบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูเรื่องบัญชีคนนี้เก่งมากเลยนะซึ่งก็คือพระเอกของเรานั่นเองชีอีก็เลยทักไปหาฟู่เหยียนเฉิงให้ช่วยดูบัญชีให้หน่อยเพราะว่าชีอีอ่ะอยากรู้ว่าเออบริษัทเนี้ยคือบัญชีมันแปลกๆนะแต่ว่าหาไม่เจอสักทีฟู่เหยียนเฉินก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการจัดการนะครับชีอีทำมาเป็นแบบ สองสาม ปีทำไม่เสร็จสักทีอ่ะเสร็จปุ๊บชีอีก็ตกใจครับให้อธิบายอธิบายให้ฟังแล้วก็มันจะเป็น relationship อย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งเป็นเกือบปีอยู่นะครับที่ชีอีก็จะมาขอคำปรึกษาเสร็จแล้วก็จะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับธุรกิจเข้ามาแล้วก็ฟู่เหยียนเฉินก็ช่วยออกความเห็นนู่นนี่นั่นให้แต่ว่าเขาก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะซึ่งก็ไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าชีอีก็ไม่รู้ว่าฟู่เหยียนเฉินคือฟู่เหยียนเฉินนะครับแต่ว่าฟู่เหยียนเฉินรู้ว่าชีอีอ่ะก็คือคนที่ตัวเองจูบด้วยวันนั้นนั่นแหละแล้วก็คือพระเอกของเราอ่ะคลั่งรักมากนะครับแบบว่าคือจริงๆชอบแกล้งนายเอกแหละแต่ว่าเวลานายเอกมีเรื่องอะไรอ่ะพระเอกของเราก็จะช่วยแบบช่วยจริงๆจังๆอ่ะให้คำปรึกษาที่ดีแบบว่าอย่าทำนู่นนี่นั่นนะเสร็จแล้วพอประมาณผ่านไปประมาณแบบอืมกลางกลางเล่มเลยมั้งครับถึงกลางเล่มนู่นน่ะกว่าที่เขาจะได้มาเจอกันตัวเป็นๆนะเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนมากฟู่เหยียนเฉินได้เจอพ่อของชีอีก่อนที่จะเจอชีอีด้วยนะครับ เขาก็จะมีอีเวนท์ที่ได้มาเจอกันใช่ไหมแล้วชีอีก็รู้สึกว่าคุ้นหน้ากับฟู่เหยียนเฉินจะเลยอ่ะเราพอคิดไปคิดมาก็นึกออกว่าอ๋อคือคนที่เราจูบด้วยนี่นาแต่พอลองเทียบเทียบเคียงๆไปฟู่เหยียนเฉินก็ทำเป็นแบบตีหน้าซื่อครับจำไม่ได้ว่าชีอีคือคนที่ตัวเองเคยจูบอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์นะครับที่อันนี้จะเป็นตอนท้ายๆเรื่องแล้วชีอีไปงานเลี้ยงของ เพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นพวกคนรวยทั้งหลายแหล่นี่แหละก็เป็นหนึ่งในคนที่ชีอีสงสัยว่าครอบครัวนี้เขาอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับบริษัทของเราหรือเปล่านะก็ชวนฟู่เหยียนเฉินไปด้วยฟู่เหยียนเฉินก็ให้คำปรึกษานู่นนี่นั่นอะไรไปนะครับแล้วก็ตอนจบสุดท้ายของเล่มเลยเหมือนฟู่เหยียนเฉินได้เจอกับชีเฟิง ที่ห้องทำงานของชีอีชีอีคืออยากจะรู้ว่าฟู่เหยียนเฉินเนี่ยจะแยกระหว่างชีอีกับชีเฟิงออกไหม ซึ่งฟู่เหยียนเฉินแยกทั้งสองคนออกนะครับ แต่ว่าก็คือวางแผนกับชีเฟิงว่าเราต้องเอาคืนชีอีบ้างนะ เพราะว่าชีเฟิงก็จำฟู่เหยียนเฉินได้ครับ ฟู่เหยียนเฉินก็จะบอกให้ชีเฟิงตอบคำถามอะไรแบบนี้ทำเป็นสนิทสนมกันให้ชีอีรู้สึกแบบว่าไม่ได้นะ แล้วก็เปิดเผยตัวตน ก็เนื้อเรื่องก็จะถึงประมาณนี้ แต่ว่าในเรื่องของคอร์รัปชันในบริษัทของชีอีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันยังไม่ได้เปิดเผยแบบจริง ๆ จังๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับ อย่างที่บอกว่าแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้แล้ว เนื้อเรื่องก็จะมีความเนื้อเรื่อง smooth มากนะครับ แล้วก็ no drama แบบสุดๆ น่ารักมากด้วยครับ ถึงชีอีจะชอบลองเชิง แล้วก็ฟู่เหยียนเฉิงจะชอบแกล้งก็ตามนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องก็คือจะดำเนินไปเรื่อยๆ นั่นเองเนาะ อันนี้สำหรับเล่มแรกนะครับ เล่ม สอง เล่ม สาม เรายังไม่บอกละกันจูจูอาจจะมีหรือไม่มีอะไรหรือเปล่านะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้เนาะ ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไง comment ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะให้เรา spoil นิยายเรื่องไหน หรือรีวิวนิยายเรื่องอะไร ก็ comment ไว้ข้างล่างนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนพวกเรา พวกเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ